ทุกคนเห็นแพ็คไหม นี่คือแพ็คฟรีที่ผมได้มาจากกิจกรรม วันนี้ผมไม่มาเล่นนะ ผมมาเปิดแพ็คฟรีแล้วก็หาซื้อตัวครับ จริงๆผมจะเปลี่ยน RW ครับ เป็นใคร ผมก็ไม่รู้ นี่อะไรอ่ะ แทรกซึมเหรอ10ป่ะ โอ้โหได้4ดาว แทรกซึมวะ มีไหมมีไหมมีไหม มันจะมีเห็นมีอยู่นะ นี่ มี10ดาวไหมขอ7ดาวก็ได้8ดาว9ดาวก็ได้ มา เฮ้ยได้5ดาวอีกแล้วอะไรวะ มีเพิ่มประสิทธิภาพการส่งบอลนะครับ แล้วก็ เป็น แย่งบอลถูกแย่งบอลนะครับ เพิ่มความสามารถในการป้องกัน DF นะครับ คือกองหลังนั่นเอง เฮ้ยเราจะเอาใบไหนก่อนใบไหนก่อน
ใบแดง
ใบแดงเหรอ มี102ครับ เราจาก ที่105อันนี้103 23 NG เอาใบที่น้อยที่สุดเลย102ครับ102เจิมก่อน1ใบครับ เจิมก่อน โกครับได้โก ใครก็ไม่รู้ มี106 102 102 3 ถึง 5ฮะ ขอ5ได้ไหมขอ5ได้ไหม ขยับหน่อยโอ้โหเฮ้ย ไม่ขยับเลยครับ103เฮ้ย คัด NG ว่ะ มีใครบ้างเมสซี่โยนครับกาบี้ครับ ไวสไตเกอร์ ลินการ์ด CAM ขอนี่ได้ไหมขอนี่ไหมโยนครับโยนครับ ขอโยนครับได้ไหม เอาไปขาย ไม่ได้มาเล่นนะเอาไปขาย ขอโยนครับได้ไหม30ชื่อ ขอกาบี้ก็ได้ มูลเลอร์ไม่เอาเจอราร์ดได้ไหมมอลดินี่ก็ได้ เบอร์แคม บุกเก็ตก็ได้ครับ CDM เดี๋ยวบุกเก็ตมันช้า ไปเลย โอ้ยยังไม่ขยับเลยโอ้ยเฮียตอเลส โอ้ย ตอเลสว่ะ ทำไมไม่ใช่ตอเลสแบบ นี้คัดไม่คัดครับทำไมไม่ใช่บวก3บวก4บวก5วะขยับน้อย ผมไม่ขยับเลยครับ ดานิโลฮะ บราซิล หมดแล้วครับการ์ดผม 103อันนี้บวก1แค่ OVR 106ขึ้นครับ ไม่ขยับเลย บราโวครับเฮ้ย ไอโกของไอ้นี่ปะ บาร์เซโลนาปะ ใช่ไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับเหลือ3ใบสุดท้าย103 105ครับ3ใบสุดท้ายครับ บวก3มาก็ยังดีโอ้โหไม่ขยับเลยบวก1แน่เลยบวก2โอ้ยปีกัปตัน ปีกัปตัน ของหวัง ขยับหน่อยโอ้ไม่ขยับเลยครับ นี่ไม่ขยับเลยสักตัวเฮ้ย เอาดีการ์ด เนี่ยการ์ดเอาดี ใบสุดท้ายของวันนี้ครับ23 HW บวก3มาลูก ช้าๆแบบนี้ขยับโอ้โหไม่ขยับเลยใครเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยเปิดได้ฟรี เอาไงดีทุกคน ตีบวกดีกว่า หรือจะเอาไปแลกเปลี่ยนดีนี่ครับบราโว ของบาร์เซโลนานะ FC บาร์เซโลนานะครับ เอาไปตีบวกไหม ตอเลสเหรอ ลิเวอร์พูลครับ ตอเลสเหรอ NG เหรอขายไหม เราบวกขึ้นบวก2ไหม ซอนเฮอร์มินครับ108ตีตอเลสดีกว่าครับ ตอเลสบวก2 6ปอนด์105มีไหม104ไป103ไปตัวหนึ่ง แล้วก็103อีก ไปอีกตัวหนึ่ง บวก2ติดไหม บวก2ติดไหมตอเลสเฮียแค่บวก2เนี่ย ปึ๊บ สวย600,000ได้ ขออีกได้ไหมตอเลส ผมเอาซอนตีเลยนะ107ไม่เต็มหลอดครับ 1,000 หรือผมจะตีซอนดีวะ หรือจะตีบาโวดี เคลียซ่าก็มี อะไรกู ไป ไอ ตอนนี้บวก3ไม่รอครับ บวก3ตอนนี้ลูกพ่อ ติด โอ้ย กูเหลือจะเชื่อเลย เหี้ย สัตว์ ได้ถ้าเมื่อกี้ผมเอาไปแลกเปลี่ยนนี่แม่งได้อะ เคซ่า ตอนเลสอยู่ไหนตอนเลสอะ ชีรู หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ ไม่ขายไม่อะไรนะครับแลกเปลี่ยน สำหรับมือใหม่ ปีกับตันครับ LOL แล้วก็ MC เฮ้ย ฮากี้ น่าโอ้โหเยอะฮากี้กูเพิ่งจะซื้อบวก5มา เอาใครดี CF 103เลยวะ103ดีกว่าทุกคนคริสตันพาเลซครับแล้วก็108โอ้ยทุกคน ผมขอโทษด้วยแต่ว่าผมมีตังอยู่ ขายได้ไหมเนี่ย บวก5เหมือนจะเร็วอยู่นะตัวเนี้ย เอาเร็วเอาเรื่องอยู่ ขายเลย ขายทิ้งอย่างเดียวลูกพ่อ เอาเลยด้วย เฮ้ย นี่600,000ขายจำนวนมาก ขายไป นี่แปลผมไม่ได้ใช้สักที RB ครับ125ไม่เดียวอะไร เอ๊ะคลิปแค่นี้ไม่มีอะไรผมไม่เล่นนะวันนี้ RW เราไปดู RW ครับ แล้วก็ ลีก เราควรจะเล่นตัวอะไรดี ค้นหา หลุยส์ฟิโก้27อาจจะมันราคาถูกๆดิ นี่ครับ เนเมเล่ นี่ เตาเล่เหรอ พลังงานยิง91ครับ บวก5นี่ ราคา113 114ช้าจัด107เหรอ ดูราคาดิ บวก5บวก55,000เลยเหรอ ช้าอยู่ เดี๋ยวมันเล่ B2B เหรอ บวก5บวก6บวก7คนซื้อบวก7ครับ หรือเอาปรีโด
เปโดและปีโด
เปรโด หลุยฟิโก้
มันเล่นฝั่งขวาก็ได้เล่นฝั่งซ้ายก็ได้มันระสองขาไง ส่วนมากมันเล่นในปีกขวา
5ครับราคา9,000เองอะ123 124ไม่เร็วว่ะ หาเจอตัวที่มันเร็วๆหน่อยดิ หลุยฟิโก้ปีแคปอ่ะ ปีกัปตันเหรอ ยังไม่เร็วอยู่ดีอ่ะ หลุยฟิโก้ อันนี้ใครอ่ะ อุ้ย114เลยเหรอ5ครับ20เลยนะ49,000ครับ
ปีโดเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะแม่งแพง หลุยฟิโก้
โยชิโก้เล่นปีกซ้ายปีกขวาปีกซ้ายเหรอ
ปีขวา
ปีกซ้าย
ฟิโก้ปีขวาดิ ปีซ้ายก็เล่นปีขวาก็เล่น110ราคาแม่งแพงมาก ฟิโก้ปี BWC เดเมเล่ครับ ปียูโร11,000 116ครับ LW ความเร็วเยอะ124เองว่ะ ทำไมมันไม่ได้เร็วขนาดแบบ หาตัวเร็วแบบหวือหวา มันต้องไข่ดีวะ เมสซี่ก็ไม่ได้เร็วปานนั้นอะ EFA อ่ะ 8,000 นะ109ไม่เร็วเลยวะ อยากได้ตัวเร็วๆอ่ะ โอ้บวก5นี่40,000เลยอะ เสียดายมันเร็วอยู่นะตัวเนี้ย เหี้ยมา180,000เอาดีเฮ้ย อย่าเมาอย่าเมา180,000เลยเหรอ ใครวะเนี่ย ช้าจัด มีฮอต ช้าจัด ไม่มีใครใช้หรอก ก็มีเดเมเล่ผมอะ ไปห้าขวาห้า เบลเล่บีบี บวก7 7เท่าไหร่118ความเร็ว121ช้าอยู่ดี68 42,000เอามาหาปีกเดี๋ยวผมจะหาอีกสัก หาปีกก่อน นะครับ 58,000 117เอาไว้ว่าผมเก็บตังค์ก่อนแล้วก็ สายฟรีนะเก็บตังค์แล้วก็ หาซื้อตัวดีๆก่อน